อ่ะเขียนเลยเขียนเลยเขียนหลังเพื่อนใครก็ได้เขียนเลย ไอ้เมจิกลองทะลุเสื้อนะเมจิกอะ ทะลุเมจิกอะ
เขียนเบอร์เขียนที่ยงที่อยู่ไว้ด้วย
เจ ความทรงจำความสุขของเราตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน3 วัน 2 คืนครับ เขียนได้สตาฟเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเขียนกันก็ได้อยากเขียนกันเขียนเลย เอาเร็วเดี๋ยวเพลงจบก่อนไม่รู้นะ
ถ่ายอีกแล้วอ่ะ
เขียนเลยลูก เราอยู่ด้วยกันเราไม่เคยรู้จักกันเลยในวันแรกวันนี้เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เราจะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเราผ่านข้ามน้ำตาเสียงหัวเราะความรักและความสุขไปด้วยกัน และเราจะเดิน ข้ามผ่านสิ่งเหล่านั้นไปสู่การทำงานเพื่อเยาวชน อุทิศกายเพื่อทุกคนอุทิศตนเพื่อส่วนรวม เขียนเบอร์ไว้เขียนเฟซไว้ให้เพื่อนก็ได้ นะครับ
ไม่มี ฉันต้องเดิน
จงอยู่โดยมิตรภาพจงอยู่โดยคำว่าเพื่อนจงอยู่ด้วยคำว่าอุดมการณ์และจงอยู่ ด้วยความเป็นคนที่แข็งแรงและเป็นคนดีของสังคม เชื่อเลยครับว่าวันนี้น้องๆได้ความประทับใจกลับไปอ่านที่บ้านจะเห็นความสุขรอยยิ้มข้ามน้ำตาเสียงหัวเราะและคำว่าเรา
ขอให้ทุกคนจงประสบสันติสุข
งานเลี้ยงย่อมมีคำว่าเลิกลาแต่คำว่าเพื่อนสำหรับเราไม่มีคำว่าเลิกลาคำว่าพี่ว่าน้องจะยังคงอยู่กับเราตลอดไป
หากินง่ายหากินง่ายบอกตรง
พยายามกระจายเขียนให้จังหวัดอื่นบ้างเขียนให้จังหวัดอื่นบ้างอย่าอยู่จังหวัดเดียวอย่าง การ เขียนจังหวัดอื่นบ้าง
นะครับอยากให้น้องได้เก็บคำว่ามิตรภาพที่ดีนะครับ
มิตรภาพนะให้ได้ดีตลอดไป
นะครับเพราะว่าโอกาสดีๆมันไม่